เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Subnautica นะครับผจญภัยในโลกแห่งทะเลลึก ใน part ที่2นะครับข้างบนนี้รู้สึกว่าจะ ฝนตกหรือเปล่า จี้มองอะไรไม่เห็นเลย ฝนตกแดดออก นกเพนกวินไปไหนหมดวะ นะฮะ เอาละครับก็สำหรับวันนี้ครับเราพร้อมที่จะดำเนินในเรื่องเกมนี้กันต่อเลยนะครับโดยที่ พวก ปลาต่างๆนี้เรายังไม่ได้วิจัยเลยนะฮะพวกปลาหน้าโง่พวกนี้แต่เก็บมาก่อนแล้วกัน มาเอาไว้เป็นอาหารเช้า มาเด้ แวบนะ ชอบจังเลยพวกปลาพวกนี้ นะฮะ รู้สึกดีเป็นบ้าเอาล่ะวันนี้เราจะมาเอาไอ้ตัวนี้ไปกินกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วเราก็จะ สำรวจนะครับออกสำรวจว่ามันมีอะไรให้เราทำอีกบ้างนะครับเอาล่ะตอนแรกเลยคือผมจะเก็บของแล้วกันนะของเต็มตัวเลย ชืบนี่เก็บให้หมด มีแร่เงินด้วยอันหนึ่งนะฮะ อันนี้เอาไปนะครับอันนี้เอาไว้ทำแบตเตอรี่โอเค หิวน้ำเลย กินน้ำยังต้องทำเสียงเลยอะทำน้ำขึ้นมาใหม่นะครับ จะได้พร้อมสำหรับเดินทางนี่ เรายาปาปิ้งเอาล่ะวันนี้ผมอยากทำออกซิเจนมากเลยคุณผู้ชมแต่ว่าออกซิเจนเนี่ยยังไม่ปลดล็อก เฮ้ยปลดแล้วนี่หว่าตะข่ายไฟเบอร์นะฮะ ถังออกซิเจนมาตรฐานใช้ตะข่ายไฟเบอร์ ตะข่ายไฟเบอร์เราต้องไปเอา creepvine นะครับ2อัน ซึ่งเราต้องไปตัดไอ้ต้นนั้นมานะครับได้เลยจัดไป ชื่อแม่ผ่านหน้าบ้านกูเสร็จกูละ <laughs> เราต้องมาที่ต้นนี้สาหร่าย ต้นสาหร่าย สาหร่ายใครเยอะบ้างยกไปขึ้น แน่นอน <laughs> คนดูงงเลยสาหร่ายเลยของพี่วะ นั่นแหละสาหร่ายเข้าใจกันอยู่นะ ใช้2อันใช่ไหม กูเก็บ บอก2กูเก็บ4บอก2เก็บ4นะครับแม่ตอนนี้ตอนเช้านี่มัน
Oxygen.
สวยสดงดงามจริงๆ แต่เราไปตอนกลางคืนมันไม่เห็นสวยแบบนี้วะ ชึบ อ่ะแม่เดี๋ยวเราเคาะหินกันป๊อกป๊อกป๊อก โอเคครับผม
Oxygen.
ชึบ ได้ละ ทีนี้ทำการนี่ครับ ถุงตะข่ายนะครับ เอาละ แล้วเราก็จะทำเป็นถังออกซิเจนมาตรฐาน นะ
Added additional blueprints to your databank.
วาบ เยี่ยม ตอนนี้เราสามาร ถ
The standard oxygen tank can be upgraded for deluxe and VIP breathing.
ทำ ปั๊ม ออกซิเจนนะฮะ แล้วก็ทำเป็นท่อนะครับก็คือท่อเนี่ย เอาปั๊มไว้บนผิวน้ำนะครับแล้วก็ทำท่อเลี้ยงลงไปข้างล่างเผื่อว่าแบบเราจะลงไปข้างล่างสูงๆนะครับแล้วก็ มีเครื่องมือปลดล็อกมานะครับเป็น เครื่องมือซ่อมแซมนะฮะ ต้องใช้กำมะถันผมจำไม่ได้ว่ากำมะถันต้องทำตรงไหนนะครับ แล้วก็มีชิปคอมพิวเตอร์นะ unlock มานะครับต้องใช้ทองคำแล้วก็เศษเห็ดนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำแบตเตอรี่สำรองไปแล้วกันนะครับรู้สึกว่าแบตเตอรี่นี้ แล้วตอนนี้เราออกซิเจนเรา70แล้วนะ นี่ไงนี่ได้ละได้ละเจอละเจอละ นี่ ไอ้ตรงนี้มันมีนะครับ มันชอบหลบอยู่ในถ้ำเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้เห็นแวบๆอ๋อนี่ไง ผ่านไปได้ไงเนี่ย มันเป็นต้นไม้ที่ ไม่ขึ้นในแสงนะครับคือมันจะหลบใต้แสงเสมอไอ้ก้อนแบตเตอรี่เนี่ย เกมมันก็แบบขยันคิดนะว่าต้นไม้นี่มันทำอะไรได้นี่อะไรวะเนี่ย Pink Coral Reef อ๋อนี่ก็ โอ้นี่ก็เป็นแนวปะการังที่สแกนได้เหมือนกันคืออะไรวะ Shelf Coral นะครับ แข็งเป็นหิน เกิดขึ้นแถวหิน โอเค แต่ออกซิเจนจะหมดนะครับ โอ้นี่แบบเนี่ยรอบบ้านเราสแกนได้หมดเลยนะครับต้นไม้นู่นนี่นั่น แน่เอาเริ่มมืดภาพเริ่มมืด ชึบยางอย่าพึ่งลุกอย่าพึ่ง เอาล่ะทำแบตเตอรี่กันนะครับแวบเข้าให้ แล้วก็ โอเคเอาอันนี้ไปเก็บนะครับ อ่ะ เอาล่ะวันนี้ let's go เราจะต้อง ไปหาแร่อะไรนะ เราจะต้องไปหา ของต่างๆนะครับที่อยู่ ลึกๆกว่านี้ ไปมันตอนเช้าๆเลยนะผมว่า work นะฮะ ไปตอนค่ำๆมืดๆนิด อาจจะถึงตาย เสียงอะไรโฮกๆฮักๆ โอ้ยนี่ ไออันนี้นะฮะเอาไว้ทำ อันนี้เอาไว้ทำ
Passing 100 meters.
ของนะครับ
Oxygen efficiency decreased.
ชึบ ลงมา เริ่มลึกแล้วเริ่มลึก เราจะหาแร่ทองคำไว้คุณผู้ชม ขุดทองนะฮะ ไม่มีปลาเรืองแสง แถวนี้ เริ่มมีทองคำเรื่อง มีแต่ทองแดง ทองคำอยู่ไหนเนี่ย อย่าบอกต้องลึกกว่านี้ ชึบ สับสับ เราลงมาลึกมากแต่ยังมีต้นออกซิเจนอยู่คุณผู้ชม130 เมตร ทำไมผมได้ยินเสียงจากขวามือแถวนี้วะ นั่นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อะไรมันเสียแต่แถวนี้
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
โอเคออกซิเจนเหลือ30 วิ 30 วินะจ๊ะอึ๊บ โอเค30 วิ แถวนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมผมได้ยินเสียงอะไรโฮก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 อยู่แถวนี้วะ
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
นี่มันคืออะไรวะ เหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้ Data นะครับ ได้ข้อมูล
Technology acquired.
ลงไปอีกได้ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไร Sea Truck Fragment แบบ สแกน ชิปโอ้โห ผู้ชม ออกซิเจนจะหมด ออกซิเจนจะหมด เฮ้ยปลาเชี่ยอะไรวะเนี่ย ว้าว ที่ปลาอะไรวะผมว่ายผ่านปลาอะไรมาวะ ชิบหาย ว่ายผ่านอะไรมา เมื่อกี้มันอยู่แถวๆนี้นะผมเห็นตาไม่ฝาดหรอก แต่หน้าตามันดูเป็นปลาที่ไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะครับ นั่นไง นายคือปลาอะไร
100 meters. Oxygen efficiency decreased.
สวัสดี แม่งเอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เชี่ย เชี่ย เฮ้ยตรงนี้อ๋อมีตรงนี้ด้วยอ๋อนี่ตัวอะไรอ่ะสวัสดี Arctic ray ray นี่คือปลาอะไรนะปลาไอตัวยาวๆอ่ะเขาเรียกว่าปลาอะไรนะ เล กูรู้แล้วว่ามึงแดกกันโอเค โอเคไอตัวเมื่อกี้โดนแดกไปนะครับปลากระเบนมันคือปลากระเบนนะฮะอู้ลงไปข้างล่าง มีอะไรไม่รู้อีกอื้อไปหมด โอ้นี่เรามาไกลมาก แม่จ๋า โอ้โหมีไกลเลยคุณผู้ชม ใจ แม่จ๋าช่วยหนูด้วย หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหม่อง20กล่องก็ไม่หาย นี่ยังแค่ขั้นแรกนะเนี่ยปลามังกรเหรอ ตรงนี้อะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นแบบยึกยึกยืยืยึกยึกยืยืเต็มไปหมด โอ้ชิต สวัสดีนี่คืออะไร นี่คืออะไร ดาดฟ้าเรือ สแกนก่อนนะครับสแกนเอาโต๊ะก่อน มองซ้ายมองซ้าย
New blueprint synthesized.
โอ้นี่มันที่ปลูกผักนี่หว่าเราสามารถปลูกพวกต้นพวกนี้ได้ด้วยเหรอ เอาเสร็จกูละเสร็จกูละ <laughs> ไม่
New blueprint synthesized.
สแกน สแกน โอ้ my god แล้วตรงนั้นปลาอะไรวะนั่นน่ะ ฮะ ตรงนั้นมันตัวอะไร ขึ้นไปกัน
Oxygen.
ฮึบ โอ้โห ทำไมแถวนี้มันสีแดงวะ ลองลงไปดูหน่อยนะ หวัดดี นายคือตัวอะไร ไอชิดตัวนี้ขโมยของผมจำได้ วิววิเชียเลยวิววิเอ้ย ขโมยมีดกูอีกแล้วไม่เขา เอามีดกูคืนมา ขโมยมีดเฮ้ยต้องสดมันคืน ยังดีที่ขโมยได้อยู่เนี่ย พวกกูจะบ้า แถวนี้นี่แม่ง แถวนี้นี่แบบคุณผู้ชมเข้าใจป่ะว่าแม่งน่ากลัวเชี่ยๆเลยอะ เอาไงดีวะ คือเรามีภารกิจนะครับคุณผู้ชมครับมันมีสัญญาณแปลกๆมาจาก ความลึกประมาณ200นะฮะ อันนี้คือ อ๋ออันนี้เอาไว้สแกนชิ้นส่วนนี่มานะน้ำ ดื่มน้ำก่อน เอาล่ะตอนนี้มีอะไรปลดล็อกมาใหม่บ้างดูสิอุปกรณ์ มี อนุรักษ์ออกซิเจนเมื่ออยู่ในน้ำลึก rebreather อ๋อทำให้เราประหยัดออกซิเจนเวลาเราดำน้ำลึกๆนะครับโอเคหน้ากากกันแก๊สหน้ากากกันความดันนั่นเอง เยี่ยม <laughs> ทีนี้จะได้ดำน้ำลึกได้อย่างสบายใจแล้วนะครับนี่ไง เยี่ยมเลย
The rebreather facilitates extensive free diving
ฮ่า เอาล่ะ
by recycling the freedom.
โอเคทีนี้เราจะหาเป็นพวกผลึกกำมะถันนะครับซึ่งผมกำลังงงว่าเราจะไปหากำมะถันที่ไหน น่าจะต้องแถบภูเขาไฟหรือเปล่า แล้วก็ เราสามารถคราฟ เครื่องมือนะฮะถ้าจำไม่ผิดเป็นฐานสร้างยานอันเนี้ย ฐานสร้างยานนะครับแต่ว่าเรายังไม่ปลดล็อกเลยไม่รู้ว่าไปหาที่ไหนนะครับ เน่าเฟะก็กินได้วะ กินข้าวก่อนนะ ทำอาหารก่อนอ๋อเราต้องไปท่ายานพาหนะเคลื่อนที่เราต้องไปสแกนเหรอแสดงว่าเราต้องไปไล่สแกนมันนะฮะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละผมว่า ไม่น่าไกลนะครับ เดี๋ยวเราลองหาดูดิ ตรงนี้มีทองแดง ชิ้นส่วนเหรอ วันนี้เพนกวิน ไง ไม่ สแกน เพนกวิน จับมาเลี้ยงที่บ้านสักตัวได้ไหม โอ้มันไล่แดกปลาอยู่นี่หว่าเดี๋ยวนะเราจะทำที่ จอดยานกันนะครับ กูอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ชึบ อ๋อแถวนี้นี่มันแถวไหนกันวะ แถวนี้มันตัวไอ้พวกตัวเย็นๆมันเยอะมากเลยนะเนี่ยตัวเย็นๆนี่คือไอ้ตัวเย็นๆนะครับ อยากเย็นก็ต้องมาให้มันฉีดใส่ ไง เย็นเย็นเย็นชื่นใจเลย เสียงอะไรวะเนี่ย ตัวเย็นเย็น แถวนี้มีเกลือเต็มไปหมดเลย เค็ม ลองว่ายไปเรื่อยดูครับ น่าจะมีอะไรแปลกๆแถวนี้หรือเปล่า อ๋อนี่มันตรงที่เรามาใน part ที่แล้วนี่หว่า เราจะไปหาชิ้นส่วนไอ้นั้นตรงไหนครับ ไอ้ที่เอาไว้สร้างยานน่ะเนี่ย อยู่แถวนี้ไหม ว่าตรงนี้มีกล่องเพียบเลยนะเนี่ย กล่องโอ้กล่องกระจัดกระจายแถวนี้เพียบ <laughs> มีถ้ำด้วยกูชอบถ้ำ เลือกถ้ำนี่ไว้ใจเจมได้เลย ถ้ำมอง นี่คืออะไร ชิ้นส่วนโอ้ เนี่ยเหรอ Sea Monkey Nest อ๋อนี่รังมันเหรอSea Monkey ลิงน้ำนะฮะ เป็นรังของลิงน้ำ
Warning. 30 seconds of oxygen.
ไอตัว นั้นก็เบ่งจะออกมาอย่างนั้นแหละ เบ่ง เก่งจริงมึงออกมาเลย สับเฮ้ย ไอ้ ตอนนี้ลงน้ำได้ เฮ้ยเมื่อกี้ได้แร่อะไร วัดนี้ไอ้เวรนี่ ขี้ขโมยฮะขี้ขโมยเหรอฮะ ขี้ขโมย ขี้ขโมยเหรอฮะ ขี้ขโมยเหรอ
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
ขี้ขโมยสับ
Oxygen.
ปี๊บ โอ้ได้ทองแล้วเว้ย โอ้ยทองมันจะเป็นก้อนกลมๆนี่อะไรวะ
Warning.
รูท
30 seconds of oxygen remaining.
อะไรวะเก็บ คืออะไรก็ไม่รู้ครับรูทโพส เป็นส่วนผสมอะไรสักอย่าง เนี่ย ชิบหายแล้วแต่ออกซิเจนจะหมด ออกซิเจนจะหมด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 
Oxygen.
ออกซิเจนจะหมด ออกซิเจนจะหมดจ้า ยัง
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
กูยังไม่อยากตาย ชืบ ขึ้นก่อน โอเค แม่รูตรงนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะเนี่ยได้ทองมาอันหนึ่งนะถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง แล้วก็เราจะตามหา ท่าเรือใช่ไหมมันมาอยู่ท่าเรือใช่ไหมครับท่าไว้ผลิตเรือเว้ย ขาดอีกชิ้นส่วนเดียวนะครับเราก็จะ สร้างมันได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าแม่งอยู่ วัดเดนนายคือตัวอะไรไงฮะ โฮฟิช what ไอปลาเปรตนี่มาทำไมเนี่ย <laughs> แล้วแกคือใครฮะ ลอยไปทั่วเลย
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
อันนี้น่าจะเป็นปลาหน้าโง่นะครับที่ ในโลกเราก็มีนะฮะคุณผู้ชมโลกชีวิตจริงเนี่ย มันเป็นปลาที่แบบน่าสงสารที่สุดในโลก โอ้แต่นี่มันเติมออกซิเจนได้ด้วยโอ้
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
นี่ถือว่าไม่เป็นปลาหน้าโง่นะเนี่ยปลาอะไรก็ไม่รู้สับได้ไหมสับได้นะครับ ยังไงยังไงยังไงฮะ เอาละ เราจะขึ้นไปบนน้ำก่อนนะครับ ชึบ เติมออกซิเจนให้เต็ม เราก็จะลงไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คืออยากได้เนี่ย station อะไรสักอย่างหนึ่งอะเอาไว้ทำยานนะฮะเอาไว้ทำยานพาหนะ นะครับเพียงแต่ว่าผมไม่รู้ว่าอีกอันหนึ่งแม่งอยู่ไหนเว้ย ตรงปิ๊บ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 นี่มีอะไรวะ ลองลงมาดูเด้ฮะ นี่คืออะไรวะเพื่อน ไม่บอกด้วย เติมน้ำก่อน ความน่ากลัว ความน่ากลัว เห็นละกูเห็นถึงความน่ากลัวละ เอ้ยมันแน่ฮะ จริงๆเข้ามา กูมีมีดเข้ามาเลยเพื่อน เข้ามาเลยฮะเก่งจริงก็เข้ามาเลย มา จับ สู้กูสู้กูสู้เอาดิเอาดิโอ้โหกัดรถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พวกหมารอบกัด กูสู้นะเว้ย มาดิมาดิ ให้รู้ว่าเผ่าพันธุ์กูสู้เผ่าพันธุ์กูสู้เอาดีเอาดี น่าจะกลัวแล้วละ มันน่าจะกลัวแล้วแหละ ผมคิดว่าอย่างนั้น ขนาดแถวนี้ดงมันเพียบเลยนะเนี่ย หันซ้ายหันขวาดีๆครับ มีหรือเปล่า
Seek fluid intake.
นี่หรือเปล่า นี่ไม่ใช่
30 seconds of oxygen remaining.
เดี๋ยว ดีดตัวขึ้นมากัน ชึบ โอ้ยดีดไม่ถึงลงไปลึกมากเมื่อกี้ ว้าว ผมว่ากำมะถันไม่ต้องอยู่แถวนี้ชัวร์ คุณผู้ชมเชื่อไหม ว่ากำมะถันมันต้องอยู่ที่ภูเขาไฟเลยถูกป่ะนี่ก็น่าจะเป็นโซนภูเขาไฟ
Alterra beacon signature detected.
เฮ้ย
Unique identifier, Delta Station Dock.
มันบอกว่าเจอสัญญาณแปลกๆเฮ้ย
Delta Station. This is the place Lil mentioned in her message.
ใจ <laughs> ตัวนี้กูไม่ตัวนี้กูไม่สู้ตัวนี้กูไม่สู้ ตัวนี้อย่าไปสู้นะฮะ ตัวเมื่อกี้ ใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่เชี่ยโอ้โหแม่งไปไม่ได้ไปไม่ได้ดูเสียงร้องดูเสียงร้อง
Oxygen.
ดูเสียงร้องซะก่อน เอาละครับตอนนี้เราก็พยายามตามหาชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับของท่าเรือนะครับ แต่ว่าเราอะไรเจออะไรก็ไม่รู้กับดักสุสาน เป็นชิ้นส่วนโง่ๆ
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
แล้วก็ตอนนี้ยังหาไม่ได้นะครับแบตเตอรี่ก็หมด นะประเด็นเลยคือแบตเตอรี่หมดนะครับแล้วก็ไปไกลไม่ค่อยจะได้นะครับแถวนี้นี่อันตรายโคตรนะฮะคือว่ายมาไกลมากคุณผู้ชมเข้าใจปะมันมีตัวแบบ
Oxygen.
เพี้ยนๆอยู่แถวนี้นะฮะผมเลยสยองอยู่นะครับคือ มันเป็นตัวคล้ายๆกับจระเข้อะไรก็ไม่รู้ นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรอยู่แต่แถวนู้นนะฮะผมไปไม่ได้นะครับตอนนี้แบตเตอรี่หมดก็เลยเลิกซ่านิดนึงนะครับ น่าจะโดนงาบทีเดียวตายนะครับงาบไปแดก ชีวิตแม่งวิ่งไปคิดเลขไปมากๆนะครับลันทด แน่ <laughs> ลันทดอะไรล่ะเฮ้ย เดี๋ยวอย่าค้างอย่าค้าง อย่าค้างเฮ้ย
Oxygen.
ตัวเปรต โอเค ไอตัวเพนกวินนี่แม่งแสบ โอเคเติมออกซิเจนเรียบร้อย นี่ไอตัวนี้เชย แล้วมันว่ายอย่างเร็วเลยเว้ยมันว่ายโคตรเร็วเลยเว้ย จี้ดีไม่มาแดกกูเมื่อกี้ เฮ้ยที่เพนกวิน นะเราไปไม่ไปต่อไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม ต้องจำใจ ว่ายน้ำหาอยู่แถวเนี้ย นะฮะ โคตรสู้ชีวิต นี่กลายเป็นเจมคนสู้ชีวิตโคตรๆคุณผู้ชม นี่มันอยู่ในหลืบนี้วะ หลืบนี้ไม่น่าจะอยู่นะครับ หลืบนี้มี ต้นออกซิเจนโง่ๆต้นหนึ่งแบตก็หมด อันนี้บอกว่าเฮ้ยโอ้โหใช่จริงๆแล้วใจ ได้แล้วโว้ยกูได้แล้ว
New blueprint synthesized.
กูกลับบ้านแล้วโว้ยแล้วกูมาจากไหนทางไหนคือปกติเนี่ยเวลาอัดเกมจะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ แต่มาอัดเกมนี้เนี่ยมันเหนื่อยจริง <laughs> คือ มันต้องแบบใช้พลังมหาศาลมากๆในการ alert อะเข้าใจไหมคุณผู้ชมเข้าใจไหมคำว่า alert ไหมคือแบบไม่รู้ว่าตัวเชี่ยอะไรมันจะอยู่ใต้นี่เว้ยนะฮะ คือมันต้องสอดส่องตลอดนะครับทั้งแบบ เราต้องดูว่ามีตัวอะไรอยู่ใกล้เราหรือว่าไอเทมที่เราต้องการอยู่ใกล้เราหรือเปล่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้โห aerogel โอ้โหต้องไปหาเจลสแต็กทับทิมบ้าอะไรก็ไม่รู้ มีเซลล์พลังงานอันใหญ่นะที่ปลดล็อกเข้ามานะครับ มีอาหารการกินแล้วก็วันนี้เราจะทำในส่วนของแท่งไทเทเนียม What the fuck is this shit ชิปคอมพิวเตอร์ชิปคอมพิวเตอร์ทำไง ลวดทองแดงอ๋อเรามีแร่ทองแล้วนี่หว่าฮะ เอาละ มีครบ <laughs> นี่ ได้แล้วโว้ยเย้ อันนี้จะเป็นเครื่องเอาไว้สร้าง อุปกรณ์ไว้สำหรับดำน้ำนะครับ เอาล่ะเราต้องไปวางข้างบนเหนือน้ำ ชึบ แวบ มันก็จะลอยอยู่อย่างนี้ ชึบ โอเค ปีน ยังสร้างอะไรไม่ได้ด้วย <laughs> กูต้องไปหาจากไหนเนี่ย ยังสร้างอะไรไม่ได้เลยเหรอ ชีวิตหน่อยชีวิต แล้วเราจะไปปลดล็อกมันมาเพื่ออะไรวะ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ผมว่า พักก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชม จริงๆเรายังเหลืออุปกรณ์อีกเยอะมากที่เราต้องทำนะฮะ อันนี้กับดักหลุมศพอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยไปทำนะฮะ จริงคือผมอยากได้อุปกรณ์ในการสร้างมากไฟฉาย เรายังไม่มีอุปกรณ์สำหรับการสร้างนะคุณผู้ชมครับมีแต่พวกอะไรโง่ๆอยู่นะฮะเอาเป็นว่าค่อยๆไปทีละ step แล้วกันนะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ ชิปขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีใครที่ชอบเกมนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับใครที่ใจดีมากๆก็ฝากแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับเกม Subnautica เกมที่มีแต่อะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้น้ำนะครับขออภัยนะสำหรับเกมนี้ที่ใครจะแบบดูแล้วไม่ชอบอะไรที่มันใต้น้ำนะมันกดดันใช่ไหมมันอึดอัดนะครับก็ขออภัยนะครับส่วนใครที่ชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจ้าบ๊ายบายครับโอ๊กเขาให้